สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีธนูประจำวันที่ 14 ถึง 20 ธันวาคมค่ะ สัปดาห์นี้ชาวธนูจะใช้พลังของตัวเองทั้งหมดนะคะในการทุ่มเท เพื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในการทำงานหรือในการดำเนินชีวิตเนี่ยให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะคะหลายคนมีแผนหรือว่ามีภาระงานที่ค่อนข้างหนักนะคะหรือว่ามีโปรเจกต์โครงการที่คุณกำลังรับผิดชอบอยู่แล้วต้องเคลียร์ให้เสร็จในสัปดาห์นี้หรือในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะคะเป็นการส่งท้ายปีเพื่อปิดยอดนะคะปิดจ็อบในสิ้นปีนี้ด้วยนะคะ ชาวธนูเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ให้ต้องทำงานหนักๆแล้วก็ต้องลุยงานอย่างเต็มที่นะคะมีความอดทนพยายามค่อนข้างสูงนะคะทั้งนี้ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะปวดหลังปวดเอวหรือว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะว่าโหมงานหนักเกินไปนะคะชาวธนูก็มีเกณฑ์ได้รับรายรับเข้ามานะคะจากความพยายามของคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนเงินกำไรเข้ามาจะมีเงินให้ใช้จ่ายนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการแบกภาระให้กับคนอื่นหรือว่ามีคนมาขอหยิบยืมเงินนะคะมากู้เงินชาวธนูเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะจะไม่ได้เงินนั้นคืนหรือว่าจะทำให้ชาวธนูเครียดเพิ่มเปล่าๆนะคะก็ถ้าเป็นไปได้ก็ปฏิเสธไปนะคะการงานก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่บอกแล้วก็เป็นช่วงที่ดีที่จะได้แสดงฝีมือด้วยนะคะทั้งนี้ก็คือต้องเต็มที่ไปเลยนะคะสัปดาห์นี้สำหรับชาวธนูค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะท่านที่ยังโสดก็มีโอกาสพบรักจากการทำงานนะคะหรือว่าใครที่ทำงานประจำทำงานร่วมกันอยู่เนี่ย ก็มีโอกาสใกล้ชิดแล้วก็สานสัมพันธ์เป็นความรักที่ยั่งยืนได้นะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็มีความโรแมนติกมากขึ้นนะคะเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะมีการซื้อของเซอร์ไพรส์กันหรือว่ามีการ ชวนกันท่องเที่ยวนะคะหรือว่าทานข้าวนอกบ้านนะคะเป็นสัปดาห์ที่ชาวธนูจะใส่ใจทั้งเรื่องงานแล้วก็คนรอบข้างได้ดีค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิงคุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะหนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ